จะไป เอาที่เป็นคนใหญ่ก็ยังไม่ไปหรือเล่า ที่แกบอกกับเราว่าจะไม่ไป
บอกว่าน้องแต่งแล้วพี่จะแต่งบ้างให้แต่งสู่กันฟังหน่อไม่เป็นไร ให้พี่จะก้าวผมรักเดี๋ยวพี่จะกัดผมโบ
แล้วผม
จะแต่งตัวออกไปโชว์เอ้ยพวกผู้ชาย
พวกผู้ชาย
แต่ถ้าออกไปขอได้ทายเนื้อคู่
ว่า
พี่เองก็ยังไม่รู้ว่าเนื้อคู่ฉันอยู่ไหนว่าเขาจะสูงจะต่ำจะดำหรือขาว
แล้วหรือขาว
เขาจะสั้นหรือจะยาวเขาจะเล็กหรือจะอะไร
อะไร
ทำไมล่ะ
แพ้ก็นุ่งตึงตัง
ไม่หยาบรุ่นนี้แล้วไม่หยาบ
ไอ้สูงต่ำดำขาวนะพอเข้าใจ ไอ้เล็กไอ้ใหญ่อะไร
ไอ้สั้นนะ
เล็ก
สั้นก็คนเตี้ยไง
อ่ะ
ยาวก็คนสูง
อ่ะรอ
เล็กก็คนผอมใหญ่ก็คนอ้วนไง
เอาอย่างนั้นหรือ
อย่างนั้นไม่หยาบ
ฉันก็คิดไปนู่นแน่
ว่าเขาจะสูงจะต่ำหรือจะดำหรือขาวเขาจะสั้นหรือจะยาวเขาจะเล็กหรือใหญ่เอาคนไหนไม่มีคู่ก็ขอให้ยกมือขึ้น
จ้ะ ยกมือ
ใครละไม่มีเมียละไม่มีเมียให้ยกมือมา ใครละไม่มีเมียไม่เมียให้ยกมือมา ฉันกำลังมองหากำลังมองหาคนไม่มีเมีย โพกใหญ่ๆมองไปแล้วก็น่าดู ตาโพกใหญ่ๆมองไปแล้วก็น่าดู มองหัวมองหูน่าดูขนาดนี้ ตูดขนาดนี้ ไอ้นี่
อะไร
นะ ตูดขนาดนี้ ไอ้นี่ขนาดนั้นน่ะของฉันยังช่างรวมกันแล้วของแม่คนนั้นน่ะ5 กิโล ใครละไม่มีเมียละไม่มีเมียยกมือมาใครละไม่มีเมียละไม่มีเมียยกมือมาฉันละกำลังมองหาคนเขา อะไร คนไม่มีเมียสิ
กูนี่จบงานต้องไปซื้อเครื่องใส่หู
บอกว่าแต่งตัวสิเราจะมัวอยู่ช้า อยู่ช้ามาเถอะน้องมาแต่ช้ายายบอกว่าพี่เป็นพี่ก็เดี๋ยวจะเดินนำหน้า
ตัวฉันเป็นหมา
ตัวฉันตามมา
โอ้โห
ตัวเอาแล้ว
เขาร้องว่าไง
เป็นพี่เดินนำหน้า
โอ้ชากติดหนา
ฮะ
ตัวฉันตามมา และเป็นน้องตามมา
และเป็นน้องสาวเป็นหมา
อีนี่มันรัก
แล้วเป็นน้องสาวเป็นหมา ไม่รอพี่หมาแล้ววะ เอ้ยว่าพี่เป็นพี่ประเดี๋ยวจะเดินนำหน้าบอกไอ้น้องตามมา นะข้างท้ายเฮ้ยว่าพี่เป็นพี่ประเดี๋ยวจะเดินนำหน้าพี่เป็นแม่เราแล้วเดี๋ยวจะเดินนำหน้า
ฉันเป็นกะหรี่นะ
ทำไม
เอ้า